ลายเซ็นบอกนิสัย การเซ็นที่ดีจะต้องยิ้มแย้มอิ่มเอิบห้ามตัดห้ามฆ่าห้ามพันกัน นั่นแหละจึงจะเป็นลายเซ็นที่สมบูรณ์ ลายมือชื่อหรือลายเซ็นเป็นศาสตร์อีกแขนงซึ่งเป็นภาพสะท้อนและบล็อกลักษณะของแต่ละคนได้ และสามารถนำมาทำนายได้เช่นเดียวกัน ลายเซ็นเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่หลายบริษัทนำไปประกอบการพิจารณาคัดสรรบุคลากรให้กับบริษัทหรือองค์กรนั้นๆ เนื่องจากทำให้สามารถรู้ได้ถึงตัวตนและชีวิตของคนคนนั้นในหลายมิติ แม้ลายเซ็นจะไม่สามารถทำนายอนาคตได้ แต่สามารถเห็นภาพสะท้อนตัวตนของคนผู้นั้นได้มากพอสมควร ไม่ว่าจะเป็น ด้านนิสัยใจคอและทัศนคติ สามารถบอกได้ว่าลักษณะนิสัยของบุคคลผู้นั้นเป็นอย่างไร เช่นเบิกบานสดชื่นอารมณ์แจ่มใสอมทุกข์สุภาพ นุ่มนวลแข็งกร้าวก้าวร้าวเป็นมิตรเช่นลายเซ็นของคนที่มองโลกในแง่ดีมักจะพลิ้วเป็นคลื่นสวยงาม ขณะที่ลายเซ็นที่มีลักษณะผอมสูงหรือแคบๆมักจะมีทัศนคติและวิธีคิดในเชิงบวก ด้านความสามารถ ส่วนใหญ่คนที่มีความเก่งกาจสามารถมักจะมีลายเซ็นแบบเส้นได้พลิ้วไหวต่อเนื่องและสวยงาม ส่วนคนที่ขาดความเชื่อมั่นทำงานไม่เป็นสับปะรดลายเซ็นจะโยหน้าบ้างหลังบ้าง ด้านสติปัญญา ไม่ว่าจะเป็นความฉลาดเฉลียวและปราดเปรื่อง ความฉลาดแบบมีเล่ห์เหลี่ยมหรือความอ่อนด้อยทางเชาวน์ปัญญา สามารถแสดงออกได้ทางลายเซ็นทั้งนั้น ด้านทักษะทางสังคม การชอบเปิดเผยหรือปิดตัวเองแสดงออกมาในลายเซ็นที่แตกต่างกัน บางคนสามารถเข้ากับผู้คนได้ดีปรับตัวเก่ง ในขณะที่บางคนก็มีปัญหากับการติดต่อสัมพันธ์กับผู้คนในสังคม ด้านความใฝ่ฝัน ความทะเยอทะยานแสวงหาความก้าวหน้ามักจะบอกได้ในลายเซ็นที่มีเส้นสายปลายลายเซ็นวัดขึ้นสูง ส่วนบุคคลที่ไม่ทะเยอทะยานนักจะมีลายเซ็นที่ค่อนข้างเล็กและไม่ตวัดสูง การวิเคราะห์บุคคลจากลายเซ็นสามารถพิจารณาได้จากขนาดของตัวอักษรความหนักเบาของลายเซ็น ขนาดของเส้นสายลายปากกาการดูโซนตัวอักษรความเอียงของตัวอักษร เส้นฐานอักษร นอกจากนี้ยังวิเคราะห์ในเรื่องความเร็วในการเซ็น Speed in Writing ร่วมด้วย